อันจ้องมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่อีหลาน้อยอุ๋งอิงนะครับผมวันนี้เราจะมีเรื่องที่มีความรู้สึกตื่นเต้นตื้นตันใจมาให้ชมนะครับนำเสนอเรื่องนี้โดยบักลา อ้ายอุ๋ยบ่าวอุดรคือเก่านะครับเรื่องทุกคนทุกท่านนะครับเตรียมรับฟังว่าวันนี้เราจะเสนอเรื่องอะไร ก็เหมือนเดิมครับก็เหมือนเมื่อวานที่เราได้ดูกันดูไลฟ์สดดูในคลิปอะไรต่างๆที่ออกมาในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเรื่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของในองค์กรบ้างหรือของของ เจ โอ วัน เจ โอ ทู ทุกอย่าง เราจะโฟกัสเรื่องการโชว์ของอีหลาน้อยเป็นหลักนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิงเป็นหลักเมื่อคืน น้องได้ ร้องเพลงเพลงหนึ่ง ที่มันเข้ากับชีวิตน้องเข้ามา แล้วมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง เกิดขึ้นมาไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับน้องร้องเพลงเรื่องเพลงนั้นเพลงหอบฝันมาลางห้านหรือเปล่าน่าจะใช่แหละครับหอบฝันมาลางห้านเป็นเพลงเพลงแรกของน้องที่ที่ผู้บริหารเขาสร้างขึ้นให้ทำขึ้นให้ประพันธ์ขึ้นให้มาก หอบฝันมาลางห้านน้อง ชายเรียกว่าอะไรเอามาลองมาขึ้นนี่ แล้วทีเนี้ยมันเหตุการณ์ที่ผมต้องเอามาพูดถึงก็คือนี่คือเหตุการณ์นี้เลย มีทะเลดาวเกิดขึ้นเออทะเลดาวทะเลดาวแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยากมากถ้าเกิดไม่รักและไม่ศรัทธาในศิลปินคนนั้นจริงๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความรักความศรัทธามันก็เกิดขึ้นยากมากบอกเลยว่ายากมาก อาจจะรัก คนเป็นคนเป็นพันสองพันหลายคนหลายพันมากเมื่อคืนเนี่ยสังกะสีเลยงะสังกะสีเลยรู้จักคำว่าญะไหม <laughs> คนไทยฟังนะครับเด้อเมื่อคืนเนี่ยได้มีการทำการยะสังกะสีออกไปหลายครั้งมาก <laughs> โอ้ไงขยายสังกะสีนั่นแหละคนเข้ามาหลายคนเข้ามาหลายแล้วเมื่อช่วงวันหยุดด้วยคนเข้ามาเยอะแล้วก็เลยต้องขยับขยายสังกะสีออกไปคนมาเยอะมากเมื่อคืนก็ได้บัตรเก็บค่าผ่านประตูก็ ก็ก็ก็ถือก็ถือว่าโอเคเลยก็ถือว่า กำไรเยอะแยะเอาละเรื่องนั้นเราไม่พูดถึง เรายังพูดถึงเรื่องทะเลทะเลดาวนี่แหละมันเกิดขึ้นได้เพราะมีความรักความศรัทธาในตัวศิลปินในในองค์กรเขาถ้าเกิดไม่รักไม่ศรัทธาเขาคงมันคงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น มันก็เกิดปัญญาครับถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนที่อยู่ในในเวทีเขาเห็นกันก็คือแค่เปิดไฟเปิดแฟลชมานี่แหละครับแต่มันเกิดได้เฉพาะคนที่เขามี เอฟ ซี หลายแล้วก็มีศรัทธา ก็ได้ นะครับนะใครนะครับเดี๋ยวผมรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวพูดก่อนพูดเรื่องอีลาก่อน กว่ามันจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะ น้องเขาด้วย ล้วนๆก็คือว่าน้องเขาเลยก็เพราะว่าอย่างเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเป็นที่รักของทุกคน มี ก็ไง ทำตัวน่ารักสมวัยเฮ็ดโตน่ารักสมวัยทำน้องเขามีทำทุกอย่างน่ะเฮ็ดทุกอย่างเหมือนตัวเขาบ่มีเสแสร้งบ่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เปรียบเทียบกับคนอื่นนะคือน้องเขาน่ารักสมวัย เป็นธรรมชาติแล้วก็รักทุกคนที่รักน้องนะครับน้องอุ๋งอิงเป็นคนแบบนี้ก็เลยมีคนรักมีพ่อพ่อแม่แม่รักรักมากด้วยนะครับน้องเขาหยิบจับอะไรก็เป็นข่าวเป็นประเด็นทั้งนั้นแล้วเขาน้องสร้างสรรค์สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็เรียกว่าอะไรสร้างงานสร้างอาชีพให้คนรอบข้างเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นช่องยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็น ไอทีมงานหลังบ้านทำเสื้อขายเสื้อแล้วแต่ทุกคนที่อยู่รอบตัวน้อง ได้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้นนี่แหละครับคือการ ความดีของน้องที่น้องสร้างขึ้นมาแล้วทำไมล่ะมันจะมีเหตุผลอะไรทำไมเราจะไม่รักเด็กคนนี้นะครับเรื่องเด็กเนี่ยทำตัวน่ารักแล้วครับไม่เคยอิดออดกับ เอฟ ซี บ่เคยอิดออดกับครอบครัวบ่ว่าจะเป็นแม่หน่อยพ่อเอกพ่อโจยังกระทั่งไม่เคยทำให้เพิ่นหนักใจเลยนะครับเด้ออันนี้สำหรับเรื่องอีหลานะครับเด้อผมรู้ว่าพวกเราคิดอะไรอยู่ถามว่าเอ้าทำไมมันเกิดได้เฉพาะอีหลาอุ๋งอิ๋งคนเดียวบ่คนอื่นเขาบอกเกิดบ่เกิดแน่นอนครับมีโอกาสเกิดได้แน่นอนถ้าเกิดศิลปินคนนั้นๆทำให้ ฐานแฟนคลับของตัวเองมากพอแล้วก็ทำให้เขารัก รักแล้วเขาเขาพอที่จะเอาหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดแฟลชเปิดยังให้มันก็จะเป็นทะเลดาวอันสวยงามเหมือนกันถ้าเกิดมีคนได้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากทำนะ ทำให้มันได้นะครับเด้อลองทำดูถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองมีศักยภาพพอมีฐานแฟนคลับมากพอลองทำดูนะผมเชื่อว่ามันต้องมีคนอยากทำอยู่นั่นแหละ <laughs> คิดว่าศักยภาพตัวเองมีทำเลยลองทำดูแล้วคิดว่าตัวเองทำได้ล่ะทำเลยทำดูนะรอแล้วมาดูกันว่ามันจะเหมือนอีหลาอุงอิงบ่อีหลาอุงอิงเห็นได้ซ้ำนี่ละถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะมากเพราะเพราะผมเพิ่งเคยเห็นทะเลดาวอันกว้างใหญ่ไพศาลกับเด็กคนหนึ่งเด็กน้อยตาดำๆนี่แหละเดี๋ยวครับเลือดใส่ชุดเมื่อคืนชุดบอกว่าเออวังอลังการมากสวยงามมากชุดสีเหลืองทอง แต่คนใดคนหนึ่งเด็กคนใดคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองสามารถที่จะทำได้แล้วคิดว่าอยากเทียบรุ่นเทียบชั้นกับ น้องอุ๋งอิงก็ลองดูได้นะครับแต่ต้องเตรียมใจและทำใจไว้ด้วยนะว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะ <laughs> ในเรื่องทะเลดาวอีกอย่างหนึ่ง นะผมได้ยินแว่วๆว่าอยากได้ไหมอยากได้ไมค์หู มีคนนะไม่ใช่อีหลาอุ๋งอิงนะอยากได้ไมค์หูนะไปอ้อนพ่อพ่อแม่แม่อีพ่ออีแม่ เอฟ ซี ได้หลาเด้อไปซื้อซะอยากได้ไมค์หูกับไปซื้อซะมันจะได้บ่ต้องยากแง่การเต้นบ่ต้องไปถือไม้ยากมีไม้เหน็บหูโกโก้แล้วเต้นมันก็เต้นได้นะอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะอยากทำทะเลดาวก็ทำเลยถ้าเกิดทำได้ทำเลยจะดีใจด้วยถ้าเกิดทำไม่ได้มันจะเสียหน้าเอานะนะถ้าเกิดไม่มีบารมีจริงๆไม่มีคนรักคนชอบจริงๆผมคิดว่ายากมากแต่ บอกเลยว่ายากมากเลยแหละถามว่ายากไหมยาก ถ้าเกิดคนที่เขาจะหยิบโทรศัพท์ออกมาเนี่ยแหละแต่อยู่ในมือเขาเนี่ยมันก็ไม่ยากแค่เปิดแฟลชเข้าไป เปิดแฟลชเข้าไปส่องเข้าไปมันก็ไม่ยาก แต่มันยากตรงที่ทำตัวเองน่ะทำให้คนรักและศรัทธาในตัวของตัวเองได้หรือเปล่า ถ้าเกิดทำให้คนรักและคนศรัทธาในตัวเจ้าของได้ มันได้แน่นอนนะได้แน่นอน ผมเชื่อว่าได้แน่นอน นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่าดูอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างใครเคยคิดบอกว่าเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบเป็นแม่แบบหรือเป็นไอดอลก็ดูตามการที่น้องเขาเดิน น้องเขาเดินในวงการเขาเดินยังไงเขาเดินยังไงเขารักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เขาทำแบบไหนเขาถึงเรียกว่ารักทำตัวแบบไหนเขาถึงว่าไม่เสแสร้งไม่แก่แดดเบิ้งอีหลาอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง ถามว่าอวยไหมอวยอวยในสิ่งที่เราเห็นแล้วมันก็อวยเป็นเรื่องจริงที่เราต้องพูดถึง นะครับ เด็กดีเด็กทำดีเด็ก ทำดีเด็กน่ารักเราก็พูดถึงเราก็สรรเสริญ แต่ถ้าแต่ถ้าถ้าเกิดว่าทำไม่ดี หรือทำอะไรที่มันขัดหูขัดตาอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ น้องเขาก็ยินดีที่จะรับคำติเตือนและตักเตือนเออแต่เราก็ต้องไปบอกไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้เอออีหลายให้จังสันมาถึงสิน้องเขายินดีที่จะปรับตัว แต่ไม่เกี่ยวกับอีกคนบางคน หลายๆคนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้คนรักต้องให้ เอฟ ซี หรือพ่อพ่อแม่แม่เขามีสิทธิ์ที่จะตักเตือนตัวเองได้ด้วยบ่แม่นว่าสีมานาบูดนายู่นายังใส่เพื่อนมันไม่ดีนะครับ เรายังเป็นเด็ก อันนี้พูดภาพรวมนะครับ อันนี้พูดภาพรวม ดูเด็กคนนี้เป็นตัวอย่าง นี่แหละครับ คนที่เขาจะเฉิดฉายไปข้างหน้า แล้วก็อยู่ในองค์กรยาว แล้วก็อยู่ในเส้นทางอาชีพนี้อีกยาวนาน คืออีหลาองค์อิงเลยครับ รัตนาพรเพชรบ้านแพงคนนี้แหละครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ผมเชื่อแบบนั้น เพราะผมเชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นคนมีของ พูดทุกครั้งผมจะบอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนมีของและมีของดีๆอยู่ในตัว น้องคนนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายๆคนอาจจะคิดเป็นผมแหละว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กมีสองร่าง ร่างกับร่างดีๆแต่ร่างทองของเพื่อนก็เก็บไว้เวลาใช้งานตอนขึ้นขึ้นเวทีอีกร่างหนึ่งก็เป็นเด็กน้อยตาดำๆตาแลๆเล่นขี้ตมเล่นง่ายๆอยู่ข้าง เวทีคือกันนี่แหละ น้องเขาเป็นแบบนั้น แล้วก็ดูเวลาน้องเขาแสดงเนี่ย น้องเขาจะปล่อย feel ปล่อยพลังปล่อยเขาเรียกว่าอะไรปล่อยร่างทองออกมา สาสามารถสะกดคนจนสามารถสะกดให้คนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลช เปิดแฟลชเพื่อที่จะเป็นทะเลดาวได้ น้อยคนที่จะทำได้นะครับเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่ามีศักยภาพมากพอที่จะทำได้ ลองทำดูแล้วมาดูกันว่าจะได้ หรือเปล่า อันยอง <laughs>